ครับสวัสดีญาติธรรมทุกท่านทุกคนนะครับยามเช้าเจ็ดนาฬิกาห้าสิบนาทีแล้วนะครับตอนนี้นะครับญาติธรรม หลวงตาบุญชื่นปัญญาวุฑโฒนะครับท่านได้จาริกธุดงค์มาถึงตลาดผลไม้นะครับเนาะ หลวงตามาถึงเตรียมยกน้ำนะครับ
ยกถวายนะครับยกถวายนะครับ ยกถวายนะครับ ฟังว่า ไม่เป็นไรครับประนมมือ
หลวงตามาถึงยกน้ำด้วยนะครับ พี่ผ่านจากจุดนี้ไปก็จะไม่มีหมู่บ้านแล้วใช่ไหมครับ
ยังมียังมีอีก ยังเหลือ
อ๋อเป็นบางจุดใช่ไหมพี่ อีก อีกไกลไหมครับจะจะจะพ้นหมู่บ้านเนี่ยข้างหน้านี่ใช่ไหม
นี่เสร็จแล้วก็ถ้ำแกบถ้ำแกบเสร็จจะเป็นหมู่
อ๋อขอบคุณครับผมถ้ำแกบก็ยังมีคนอยู่ใช่ไหมครับ ครับผม ญาติธรรมบอกว่าถ้ำแกบก็ยังมีคนอยู่นะครับ อ่า เตรียมยกน้ำไว้นะครับด้านหน้านะครับ
พอระวังเลยนะครับพอระวัง
เตรียมเตรียมยกน้ำขึ้นนะครับ ครับนี่ก็เป็นภาพบรรยากาศยามเช้านะครับที่ถ่ายทอดให้ญาติธรรมของเราได้รับชม นะครับตลอดเส้นทางการจาริกธุดงค์หลวงตาบุญชื่นนะครับ ทุกๆเช้านะครับทุกๆวันเลยนะครับเนาะ ตลอดทั้งวันเลยก็ว่าได้นะครับที่ถ่ายทอดไว้นะครับให้ญาติธรรมของเราได้รับชม นะครับเส้นทางการจาริกธุดงค์ของหลวงตาบุญชื่น อ่า อ่า
ยกขึ้นถวายเลยครับ สาธุสาธุ สาธุครับ
หลวงตาท่านพิจารณาอยู่ กาแฟใช่ไหมพี่ เตรียมยกน้ำด้วยนะครับ อ่าจับน้ำยกเลยครับผม จับน้ำยกไปเลยนะครับ
หลวงตาเคาะแล้ววางเลยนะครับวางได้เลยนะครับ
โอ้จุดนี้เด็กๆเยอะครับ
ยกน้ำแล้วครับยกน้ำ
เตรียมยกน้ำเลยนะครับ เด็กๆเยอะครับ บรรยากาศดีนะครับบรรยากาศดีธรรมชาติอยู่นะครับ เป็นป่าเป็นเขาล้อมรอบยกน้ำด้วยนะครับยกน้ำด้วยนะครับยกน้ำด้วยครับผม อ่ายกขึ้นเลยนะครับอ่าแบบนั้นแหละครับ สาธุครับ ครับนี่ก็เป็นภาพบรรยากาศยามเช้านะครับนี่ยังมีหมอกให้เห็นอยู่นะครับเนาะ ยังมีหมอกให้เห็นอยู่ นี่ครับ นี่ก็เป็นหมู่บ้าน ด้านหน้านี้จะมีแต่ภูเขาแล้วนะครับเนาะ อ่า ด้านนี้ด้านหน้านี่จะมีแต่ภูเขา เป็นเป็นป่าเป็นภูเขานะครับ
ยกยกน้ำเลยครับยกน้ำเลยครับ
ครับใหญ่ทำที่มารอเป็นจุดเป็นช่วงครับ ฝั่งนู้นจะมีแต่ภูเขานะครับเป็นป่าไม้ภูเขา
ยกยกน้ำขึ้นถวายครับยกน้ำขึ้นถวาย
ยกน้ำไปก่อนนะครับ ครับขณะนี้ก็แปดนาฬิกาหนึ่งนาทีแล้วนะครับแปดนาฬิกาหนึ่งนาที สวัสดีทุกท่านทุกคนยามเช้าๆ
ยกยกน้ำขึ้นถวายเลยยกน้ำเลยครับยก
เตรียมยกน้ำไว้รอเลยนะครับนี่ดอกไม้มีแต่ดอกสวยๆเลยครับ
ยกเลยยกเลยยกเลย ยกขึ้นเลย ยกขึ้นเลยสาธุครับสาธุ สาธุสาธุ
ครับนี่ก็เป็นบริเวณรอบข้างนะครับ มีแต่ภูเขาล้อมรอบนะครับหมู่บ้านไว้นะครับ แล้วก็สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้นะครับเพื่อรับชม คลิปใหม่ๆทางช่อง YouTube ตั้มดั้มซิ่งนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม